หนุ่มชาวประมงเก็บไม้ไผ่และเชือกกลางทะเลมาสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัย ก่อนจะต่อยอดนำทำมาเป็นโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวสายรักธรรมชาติได้มาพัก นายสุริยกมลหนูอิ่มอายุ สี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สองทับสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลด่านสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เปิดเผยว่า ตนเองอยู่กับแม่ที่บ้านหลังนี้สองคน และมีความคิดที่อยากจะสร้างบ้านให้มีพื้นที่ด้านข้างมีที่พักเป็นส่วนตัวเป็นของตัวเอง แต่ตนเองนั้นไม่มีเงินทุนที่จะสามารถซื้อวัสดุอุปกรณ์มาสร้างได้ ในระหว่างที่นั่งอยู่หน้าบ้านในช่วงมรสุมก็ได้มีไม้ไผ่ที่ชาวประมงนำออกไปปักไว้ด้านหน้าทะเลเพื่อทำเป็นหลักหอย เมื่อช่วงมรสุมไม้ไผ่ที่ปักไว้ในจุดก็ไม่มีความแข็งแรงมากพอ ก็จะถูกคลื่นซัดเข้ามาที่บริเวณหน้าบ้านของตนเอง รวมไปถึงตามป่าโกงกางโดยรอบตนเองจึงมองว่าหากนำเศษไม้ไผ่ที่ลอยมามาสร้างบ้านก็จะช่วยลดขยะในท้องทะเลและยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย นายสุริยกมลเล่าต่อว่าตนเองก็เริ่มเก็บสะสมทั้งเชือกและไม้ไผ่และเริ่มสร้างด้วยฝีมือตนเองเพียงคนเดียวทำไปเรื่อยๆช้าๆเพราะต้องผูกเชือกมัดไม้ไผ่ทุกลำโดยจะไม่ใช้ตะปูตอกเนื่องจากว่าด้านในของไม้ไผ่จะมีความกลวงใช้ตะปูจะไม่แข็งแรงและที่สำคัญบ้านอยู่ติดกับน้ำทะเลจะทำให้ตะปูนั้นเป็นสนิมใช้งานได้ไม่ทนทานไม่คงทนแข็งแรงเท่าที่ควรการใช้เชือกผูกมัดเงื่อนตามแบบของชาวประมงก็จะไม่มีการขยับเขยื้อน ส่วนหลังคาใช้ใบเหลงซึ่งมีมากตามป่าเขาใบจะมีลักษณะไม่ใหญ่มากนักใบหนาและทนทานต่อลมฝนมากเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เอาใบไม้นั้นมามุงเป็นหลังคาบ้านด้วยวิธีการมุงในลักษณะสลับฟันปลาจนทำให้สามารถกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญไม่ร้อนหากใช้กระเบื้องหรือสังกะสีมุงหลังคาเชื่อได้ว่าไม่มีความคงทนซ้ำจะเป็นสนิมเร็วและที่สำคัญไม่ระบายความร้อน โฮมสเตย์เล็กๆที่ไม่ได้สะดวกสบายอะไรสร้างขึ้นมาจากเศษขยะในทะเลจึงทำให้เป็นบ้านที่พักอาศัยให้กับนักท่องเที่ยวที่อยากจะสัมผัสกับธรรมชาติโฮมสเตย์แห่งนี้จะตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนซึ่งหากใครสนใจ สามารถติดต่อได้กับที่คุณสุริยะกมลหรือพี่โจได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สอง Facebook โกโจบ้านไม้ไผ่ ค่าที่พักคืนละสองร้อยบาทถ้ามีอาหารสามมื้อแปดร้อยบาทอาหารเป็นลักษณะซีฟู้ดมีความอุดมสมบูรณ์แห่งนี้แค่เพียงเดินลงไปจากโฮมสเตย์ก็มีอาหารให้คุณรับประทานแล้ว ในช่วงเย็นน้ำทะเลเริ่มลง ก็สามารถที่จะเดินไปหาหอยแครง หอยขาว หอยจาน หอยนางรม หอยเจาะ หอยจอก จับปูดำ จับกุ้ง ขึ้นมาอยู่กับแต่ละว่าฤดูกาล แต่หากน้ำขึ้นเมื่อไหร่ เราก็ได้แค่เหวี่ยงแหลงไปจากที่พัก ก็จะได้กินปลากระบอกสดๆ ปลาหมอข้างดำ และในช่วงฤดูกุ้งเคย ก็จะเป็นกุ้งตัวเล็กๆ ที่นำมาทำกะปิ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า รุนเคย ก็จะสามารถรุนกันหน้าที่พักได้เลยครับ
ที่พักของเราอะฮะ
อืม
ไอ้ไม้ไผ่เนี่ย ถ้าเราใช้ตะปู
ค่ะ
ไม่อยู่
อืม
ใช้ใช้มันมันมันไม่เหมือนไม้จริงไงฮะ
ค่ะ
มันต้องใช้สายเชือกถึงจะอยู่
อืม แล้ว แล้ว แล้วเชือกพวกนี้ ก็คือเป็นเชือกที่มันอยู่ในทะเล เชือกที่มัน
อ่าครับ
ที่
ผมผมไม่เอาตาม รอยทะเลมั่ง ตามเกาะมั่ง ตามอ่าวมั่ง ก็ไปโดยรถมั่งเรือมั่งส่วนมากจะเป็นเรือ แล้วก็ข้าวเก็บในป่าโกงกางมั่งแบบนี้ครับ
อืม นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไหมคะพี่?
ก็มันติดโควิดอะฮะ ทีนี้ แต่ตอนนี้ผมเริ่มเปิดแล้ว
อืม
ติดโควิดผมก็ปิดยาวเลยครับ
อืม แล้วค่าบริการที่เราเปิดให้นักท่องเที่ยวมา
ก็พัก ถ้าพักอย่างเดียว พี่เตรียมของเตรียมตรงเตรียมเต็นท์พี่จะจัดปาร์ตี้ก็ สองร้อยแต่ถ้าถ้าให้ที่นี่จัดอาหารด้วยสามมื้อพักด้วยแปดร้อยต่อคนครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ คือคือ คือถ้าทำใช่ไหมพี่คือทำบ้านมันต้องใช้งบประมาณเยอะ
อืม
อืมทีนี้เราเห็นขยะแล้ว ไอ้พวกไม้ไผ่พวกนี้ เรารู้วิธีการแล้วว่าจะทำให้มัดไม้ไผ่ยังไง ให้อยู่ ถ้าเราใช้ตะปูหรืออันอื่นไม่อยู่
อืม
เราก็ต้องใส่สายเชือก
ค่ะ
สายเชือกต้องเป็นแบบไหนเป็นสายเชือกไม้ใหญ่ๆ
อืม
เราจะเลือกสายเชือกนะครับ
คือส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย พี่โจมองว่า การที่พี่โจจะทำบ้านหลังหนึ่งมันต้องใช้งบประมาณ
อืมครับ
ที่ แต่ว่าเราเลือกที่จะประยุกต์เอาเศษขยะ
อ่าครับ ใช่ใช่ใช่คือว่ามัน มันเยอะอะฮะ
อืม
มันมันมันมากแล้วอีกอย่างเราก็ อืม เราทำแบบ เอาขยะพวกนี้มาทำเป็นบ้าน ดีกว่า คือดูแล้วมัน มัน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 สบายดีฮะ คือ คืออยากให้ทุกคน รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะพี่
นิวยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดี รายงาน